สวัสดีทุกคนนะคะ ครู Puli จะบอกว่าการให้เกียรติกันนะคะ การให้เกียรติกันในสังคมไทยหรือสังคมอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นมารยาทพื้นฐาน เป็นสิ่งพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีนะคะ โดยเราไม่ต้องไปดูว่าเขาประกอบอาชีพอะไร เขาทำงานอะไรนะคะ แต่ทุกคนเนี่ย จะต้อง เอ่อได้รับการปฏิบัติที่ดี เป็นพื้นฐานเบื้องต้น ก็คือการให้เกียรติกันไม่ว่าจะเป็นการพูดจากับเขา สมมติว่า เราไปทานอาหารแล้วมีพนักงานเสิร์ฟเนี่ย <coughs> เขามาเสิร์ฟเรา นะเราก็ต้องให้เกียรติโดยการ อะไร อาจจะมีการกล่าวขอบคุณนะคะ หรือ เอ่อมีที่ทางที่จะให้เขาจัดวางได้นะคะ แล้วก็สายตา สายตาของเราเนี่ยก็อย่าไป อย่าไปมองในเชิงแบบไม่ให้เกียรติกันนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะประกอบอาชีพในส่วนของการเสิร์ฟหรือการให้บริการเนี่ย ก็ให้เรามองว่า ถ้าอาชีพต่างๆ อาชีพต่างๆ มันมีการเกื้อกูลกันซึ่งกันและกัน มันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าทุกอาชีพเนี่ยต้องได้รับการได้รับการให้เกียรติ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติทุกคนเข้ามาเสิร์ฟ คนเติมน้ำมันหรือใครก็แล้วแต่นะคะ เพราะทุกคนเนาะก็คือชีวิตชีวิตหนึ่ง เพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะเป็น สังคมที่น่าอยู่ เพราะว่าคนที่ เขาอาจจะตอนนี้เขาอาจจะยังประกอบอาชีพทั่วไป แต่ในวันข้างหน้าอนาคตของเขาเขาอาจจะประสบความสำเร็จมีเงินทองมากมาย เพราะฉะนั้นเราอย่าไป ดูถูกหรือว่าไม่ให้เกียรติในอาชีพอะไรก็แล้วแต่ การไม่ให้เกียรติเป็นการบ่งบอกตัวเราด้วยนะ เพราะการที่เราให้เกียรติคนอื่นเท่ากับให้เกียรติตัวเอง และมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ อะไรนะ คนที่เรียกว่ามี มีมี จิตใจดีนะคะ มีจิตใจดีแล้วก็ ในความเป็นสังคมที่น่าอยู่ทุกคนจะต้องให้เกียรติกัน อย่าลืมนะคะ คนเราสามารถที่จะมีชีวิตในทุกวันตามรูปแบบที่เราต้องการได้นะคะ เราทุกคนจะเรียกว่าสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นในรูปแบบที่เราต้องการได้นะคะ แต่เราต้องรู้จักเลือก นะคะ รู้จักเลือกที่จะหาสิ่งดีๆ อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เราสามารถที่จะมีชีวิตใหม่ได้ทุกวัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าเมื่อวานเราอาจจะพบกับการสูญเสีย เมื่อวานเราอาจจะ เสียใจหรือมีประสบเหตุ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ หรือยังไม่ยังไม่ได้ดังใจนะคะ น่าจะเป็นในชีวิตประจำวันหรือการทำงานก็แล้วแต่ แต่ว่าวันวันต่อๆมานะเราสามารถที่จะ มีความรู้สึกนะคะ เหมือนกับว่าเรา เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน นะคะ เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นการพัฒนาการเรียนรู้นะคะ การที่จะมีมีชีวิตที่ดีขึ้นนะเราสามารถทำได้ทุกวันนะคะทำได้ทุกวันอย่างไรบ้างนะคะ เราก็ปรับปรุงสมมติว่าวันนี้เราทำคลิป เราทำคลิปออกไป มันอาจจะ มันมีลักษณะของการพูดที่ยังไม่ได้ให้ความรู้เท่าที่ควร หรือว่าสาเนื้อหาสาระนะยัง ในเรื่องของการพูดยังไม่ได้ให้ประโยชน์กับผู้คนเท่าที่ควร ขาดการยกตัวอย่างหรือว่าพูดแล้วยังไม่สามารถสื่อความหมายได้ดี เราก็พัฒนาปรับปรุงในวันต่อๆไป เราก็ทำคลิปถ่ายวิดีโอมากขึ้นมากขึ้น ก็จะเกิดประสบการณ์และทำได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะทำอะไรดีๆใหม่ๆได้ทุกวันนะคะ